เวลาเสิร์ฟนะคะต้องมีมะนาวด้วยนะคะทุกคนเพื่อตัดเลี่ยนนะคะค่ะทุกคนมาพบกับ Malihom CA แคลิฟอร์เนียกันนะคะ ก็เรากลับมาจากทริปฮาวายนะคะแล้วทีนี้มันมีเมนูหนึ่งนะ ที่เราติดใจมากเลยเราเลยอยากลองทำนะคะ ทุกคนเมนู Garlic Butter Shrimp หรือว่าภาษาไทยกุ้งเนยกระเทียมนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นเมนูที่ popular มากที่ ฮาวายนะแล้วเรากินแล้วก็อร่อยมากแล้วก็ที่เราไปทานที่ร้านอ่ะเป็น truck food นะคะ ทุกคนชื่อว่าร้าน Giovanni's Truck Food นะคะ ตามคลิปเลยนะคะ ที่เราให้เห็นนะคะ ถ้าใครไปที่ฮาวายห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะคะว่ารสชาติจะได้เหมือนกับที่เรากินไหมนะคะ มาดูนะคะว่ามีส่วนผสมส่วนประกอบอะไรบ้าง ไปกันค่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนี่ค่ะ กุ้งค่ะ ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ butter นะคะ เนยนะคะ butter อันนี้เป็นผงปาปริก้านะคะทุกคน แล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยกระเทียมค่ะสองสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นชื่อของเมนูแล้วก็มะนาวนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เกลือนะคะ แล้วก็อาจจะมีผสมอ่า olive oil นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีการทำเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องเลยนะคะ อันนี้เราไม่มีเครื่องเราใช้มีดสับๆๆๆหั่นหั่นนะคะ ให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเรามาทำกุ้งกันนะคะ กุ้งก็อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องทำความสะอาดนะคะ ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ ก็ใส่เครื่องเลยค่ะ ปาปริก้า ผงปาปริก้านะคะ เกลือ fish sauce เอ้ย not fish sauce salt ก็ใส่ olive oil แล้วก็คลุกเคล้าเลยนะคะทุกคน ใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะคะ อ๋อ แล้วอีกอันนึงค่ะ มะนาว โอ้ เราจะมาเตรียมในส่วนของ garlic นะคะ หรือกระเทียมนะคะ ใส่ butter นะคะ แล้วก็ใส่อ่า olive oil นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป garlic Not enough. ก็เราใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ ก็เจียวกระเทียมให้ออกเหลืองทองนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าให้ไหม้นะ อย่าให้แบบ ไหม้ ให้เป็นออกสีเหลืองๆนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำซอสราดนะคะ ในส่วนผสมของเอ่อกุ้งเตรียมก่อนเตรียมกุ้งกลางนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะ รอสักครู่นะคะ ให้กระเทียมเหลืองแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันกระเทียมเริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ เลมอน ไปคือการเตรียมกุ้งนะคะ หลังจากที่เราเตรียมกุ้งแล้วนะคะ เราก็มาคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็เอาไปทอดนะคะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ เราเอาไปทอดค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่ olive oil ลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ เราให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอากุ้งมาใส่ค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนเอากุ้งใส่นะคะ ปุ๊บ <laughs> อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เอาซอสนะคะที่ garlic กระเทียมนะคะ มาใส่ ที่เราเตรียมไว้นะ เอามาคลุกเคล้าใส่นะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปอีกรอบนะคะทุกคน แล้วมาใส่จานกันค่ะทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก Least garlic. เสร็จแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากลองทานอาหารใหม่ๆนะคะ อันนี้เราลองแกะ การกินอาหารที่ฮาวายนะคะ ลองทำกุ้ง butter กับกระเทียมนะคะ ก็ลองทำดูนะคะว่าจะอร่อยกันไหมคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เสิร์ฟนะคะ ต้องมีมะนาวด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อตัดเลี่ยนนะคะ Enjoy eating ค่ะ Enjoy eating ค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ ต้องใส่มะนาวด้วยนะคะ เพื่อตัดเลี่ยนนะคะทุกคน Enjoy eating ค่ะ บ๊ายบายค่ะ